วายมา อย่างนี้เลยดิวะคูณ2ด้วย เกือบเต็มกราฟ3,600ไหลไปไหลพี่2,700ไหลพี่คูณไหลพี่คูณ5แล้ว ฮะ25,000ไหลอย่างนี้ดิ เอาละครับผมก็ต้องกับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมเส้นทางแห่งมาจองนะครับผม เสียงเปลี่ยนวะ ดูตารางการจ่ายนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะดูตารางการจ่ายกันนิดนึง ตัวจ่ายเยอะคือตัวเขียวอ๋อตัวนี้อ๋อรองลงมาคือตัวแดง รองลงมาตัวฟ้านะครับผม ส่วนอันนี้ตัวผสมนะลูกผสมหน่อยแล้วก็5แต้ม6 8แต้มนะ2แต้มฮะ2อันนี้4ป่าวะไม่รู้ว่าผมดูไม่เป็น นะครับ เอาว่า scatter 3ตัวนะครับผม ลุยกันเลยดีกว่ามาจอ ลุยกันก่อนเลยครับผมมี bet เรามา bet 1 บาทนะผมทุน10 บาทนะ แล้ววายมา ไหลไปไหลไปคูณ3คูณ5สวย27 27ขยับต่อเลยครับ ขยับต่อเลยฮะ เอาดี แล้วมันเข้าเรียบร้อยดิ เข้ามาแบบสวยๆ หมุนฟรี12ทีนะครับผมตัวคุมจะเพิ่มขึ้นทั้งหมดโอเค เราไปแบบเทอร์โบเลยนะเพราะเดี๋ยวเราแบบว่าขยับ bet ต่อเลย30โอเคแล้วว่ายลงมา โอเคคูณ6แล้วว่ายมาต่ออีก แล้วว่ายมาอย่างนี้3ตัวคูณ10แล้วด้วย อุ้ย ไหลดีจัดเลยวะ 1,000โอเค โอ้ไม่ลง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 สาระเอาดีซอส เยี่ยม ไม่ลงให้เลย ดีจริงๆมึงนี่ นะครับผมดีจริงๆไม่ลงให้เลย เราว่ายลงมา อุ้ยหน้านี้มาสวยคูณ3 9,600เม็ดนี้บอกเลย เม็ดนี้ scatter พร้อมลงอีกรอบแต่ไม่ได้ว่ะแต่ไม่ลงว่ะแล้วได้10,000นะทุกคน ไปครับผม <coughs> 300คูณ2เท่าทุนว่ะ
东园一点红。
วายมา อย่างนี้เลยดิวะคูณ2ด้วย เกือบเต็มกราฟ3,600ไหลไปไหลพี่2,700ไหลพี่คุณไหลพี่คูณ5แล้ว ฮะ25,000ไหลอย่างนี้ดิ มันต้องไหลอย่างนี้ มันต้องไหลอย่างนี้ มันต้องไหลแบบนี้เข้าใจไหม42,000นะผมรับไปเต็มๆนะผม มา ผมขอ2ทีพอ500เป็น500ขอ2ที
5条。
200มา
东园
2,200
红中
6,000 1,200เราว่ามาอีก5,000 14,000โอเคขออีกทีสุดท้ายครับผมมาทีสุดท้ายแล้วเราเลิกกันเลยนะผมเล่นเกมมีสติ
2条。
เรามาโอ้หมื่นนึงคูณ2แล้วเนี่ย โอ้ถ้าคูณ3นี่คือรู้เรื่องบอกเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม